เขาเขาพี่อะไรคิดอะไรเด็กแค่นั้นแหละค่ะไม่มีอะไร
จบแล้วเหรอ
พี่บ้าน
ที่ประธานกริยากรรมใดๆเลยลูกนะ
พี่บอยมีเรื่องจะบอก
เออเรื่องอะไรอีกอะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูพี่แพรวถ่ายรูปกับดารา
แพลวแพลวเคยเคยนับไหมว่าวันหนึ่งอ่ะพูดไอ้ประโยคเนี้ยมีเรื่องจะบอกเนี่ย ไปกี่ครั้งละ
หลายครั้งเลย แล้วดูพี่เดี๋ยวแพรวเอารูปให้ดู
แล้วเรื่องของแพรวมันยังไม่
พี่พี่ผมมีเรื่องจะบอก
แพรวแพรวแล้วเรื่องของแพรวมันเหมือนยังไม่จบสักเรื่องเลยอ่ะแพรว
พี่ปั้น พี่ปั้นพี่คนนี้สวยไหมพี่คนนี้สวยไหม
เออเออ
ใครอ่ะ
ให้ทายว่าใคร
ทำไมจะให้พี่ จะให้พี่จีบเหรอใคร
พี่มุกดาพี่มุกดาพี่มุกดา
ใช่ค่ะ
มองไม่เห็นเลยอ่ะมองไม่เห็นเลย
แพรวเจอมา อย่าอย่าดูใช่ไหมคะเดี๋ยว พี่เขาไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าเปิดดู
พอพอพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
โอเค ใช่ พี่บอยมีเรื่องจะบอก พี่ถ้าหายโควิดแล้วแพรวก็อยากไปดูดาราพี่
อะไร เออแล้วไง
ก็ไม่แพรวก็จะสมว่าใครจะมาแต่
เธอไม่ต้อง
แพลวพี่พูดตรงๆนะ นี่แพลวใกล้
เออ
อืม
ชิดดารามากกว่าตอนที่ยังไม่มีโควิดอีกนะ
<laughs>
ใช่พี่
ไม่ จะบอกให้ตอนนี้แพรวคือเป็นดาราไปแล้วคนหนึ่งเว้ย
ใช่
เออเป็นแบบที่พูด
แพลวแพลวพี่ไม่เคยเห็นแพลวพูดถึงนายณภัทรเลยน้องนายเขาสเปคไหม
เออ
ถ้าเขาพูดถึงพี่นายก็ได้ค่ะ
พูด เออ
อ่ะพูดถึงพี่นายสิ
เดี๋ยวเนี่ยวันก่อนเมื่อวันก่อนเมื่อวันเกิดเขาด้วยนี่
เออไหนอวยพรเขาสิอวยพรเขาเป็นภาษาภาษาเราสิ
เออ
ค่ะ เดี๋ยวแพรว พี่นายคะขอให้พี่นาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ
แล้วก็
โอ้ยไม่เอาร่างกายแข็งแรงอ่ะมันแบบมันพื้นพื้นไปอ่ะ
เออขอให้พี่นาย
basic basic
เออมัน basic
ละคร ปังทุกเรื่องเอาใหม่
เอาใหม่เดี๋ยวก่อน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 เอาใหม่เดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นกรณีพิเศษที่ยกที่แบบว่าอนุญาตก็คือให้แทนตัวเองว่าตัวเองแล้วให้แล้วให้เรียกพี่นายว่าเอ้ยให้แทนตัวเองว่าเขาแล้วให้เรียกพี่นายว่าตัวเองเออแล้วก็
โอเค
เออ
พี่ birthday แบบว่าใกล้ชิดมากๆเออ เริ่ม
ขอให้ พี่นาย
ไม่ใช่สิเขาตัวเองเขาตัว
มีความสุขมาก
เขาเขากับตัวเองเรียกตัวเองว่าเขาเรียกพี่นายว่าตัวเอง
เอง เขาตัวเองเออเออ
พอ
เออ
ค่ะ
พอเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็ทำเป็นพูดไม่เป็นไอไอตอนที่ไม่เป็นเรื่องเป็นราว
เออ
พี่หนูต้องย้ายไปซื้อข้อมูลแล้วแหละ
เนี่ยก็พูดเก่งจังเลยเฮ้ย
อาพูดแทรกอาพูดแพลวแทรก อาแทรกแพลวตอนนี้อาแกแทรกแพลวเดี๋ยวแพลวขึ้นไปคุยข้างบนกับพี่นะ
ขอ เออบอกไปเลยบอกไม่มีสมาธิ
แป๊บนึง
บอกไม่มีสมาธิไม่มีสมาธิคุยกับดาราบอกเลย
เซโกไม่มีสมาธิเซโก
ปานฉันจะออกให้เพื่อให้เธอเอานายณภัทรขึ้นมาให้แพร happy birthday นายณภัทร
ไม่ผมออกผมออกเองผมออกเองเดี๋ยวผมไปแล้วพี่แปม
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแล้วเหมือนกัน
นี่อย่าไป
เดี๋ยวจะไปแล้วหิวข้าว
อ่ะงั้นฉันกับอีปั้นออกเพราะว่าฉัน
แต่ว่าให้พูดให้พูดแทนตัวเองว่าเขาตัวเองอย่างนี้เอาเริ่ม
ได้ค่ะ อ๋อได้
อ่ะ
เดี๋ยวตั้งโทรศัพท์ไว้ตรงไหน
เออตั้งไว้เลยอ่ะ เอาแบบสนิทสนิทเลยนะ
ขอให้พี่นายเอาใหม่นะ
เออ
เทคสอง
พี่นายเขาขอให้ตัวเอง
เออ
เขาขอให้ตัวเองมีความสุขมากๆนะตั้งใจทำงานเป็นที่รักของทุกคนนะ
เออเออ
ขอให้ละครของตัวเองอ่ะปังทุกเรื่องเขาเป็นกำลังใจให้นะ
เออ เออ เออ
สู้ๆนะ
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บ เออ
พี่บอยเดี๋ยวถ้าไปเซ็นทรัลเดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ดูนะ
เออเออ
จุ
เธอยังกลับไปเรื่องเซ็นทรัลมาอีกรอบนึงเหรอ
จูจูอีกแล้ว
เพลอยากไปไงเพลอยู่บ้าน
เธอเธอ
อะไร
เธอ
อืม
มีคนพิมพ์ขึ้นมาบอกว่าให้เธอร้องเพลง Happy Birthday ให้พี่นายหน่อยแต่ว่าเอาแบบเอาแบบเอาแบบห่อลิ้นด้วย
อืม เออเออ
เออเอามา
ค่ะ
ไป
Happy birthday to you
เออ
Happy birthday to you
ห่อเยอะๆห่อเยอะๆ ห่อเยอะๆเออ
Happy birthday, Happy birthday,
กระดกลิ้นด้วย
Happy birthday to you
เออ ไม่ค่อยห่อเลยอ่ะดูดูพี่ป้านพี่ป้านจัดดิ
เออ
ทำไม พี่ปั้นจัด
ฮะ
ใจเกเร
ที่จะหอบหอบไปต้องหยิบด้วยอ่ะ
ฮะ อ้าว คันนี้เขาเรียกสปีชีส์แบบเขาเรียกสปีชีส์หายากปกติคนก็ห่ออย่างนี้ไหม ผมห่อ
ค่ะ
สามแฉกเลยนี่
เธอทำเป็นถ้วยได้หรือเปล่า
ลุก
ไหนทำ
<laughs>
Happy birthday to
เป็นถ้วยดิพี่แบบทำเป็นถ้ วยดิ
ขนมถ้วยปูนอ่ะ
you Happy birthday to you
แพลว พอแล้วแพลว พอแล้วหยุดร้องได้แล้วปวดประสาทพอ โอ้ย
พี่พี่นายส่งหัวใจมาให้ขอบคุณนะคะพี่นาย
ร้องจังเลย ร้องรอบเดียวพอ
ขอบคุณนะคะพี่นาย
หยุดหยุดฟังฉันพูดหยุด
ค่ะพี่ปั้นคะ
หยุด หยุด
แกแก
อย่าพูดแทรกผู้ใหญ่หยุด
ว่าแพรวมัน แกว่าแพรวมันมิวมิวไม่พวกเราอ่ะ
เก่งนักเดี๋ยวตีปากเดี๋ยวตีปากหยุด
ฉันว่าแพรวมันมิวแพร
เข้าใจไหม
วไม่พวกเรานะ
พี่บอย
ร้องรอบเดียวพอ
พี่ปั้น
หยุดหยุด
พี่
หยุด
ปั้นติดมือ
เธอค่ะพี่ปั้นคนดูพี่มิก
อย่าดื้อหยุดหยุดอย่าเพิ่งหยุดหยุดถาม เก่งนักเก่งนัก นี่แล้วเธอรู้ไหมเธอก้มหัวลงสิ
ไปแล้ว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 
เออเออไปละ
เธอก้มหัวลงก่อน
ก็ผัวก็ผัว
ฉันไปเออ
เธอแสกผมไม่ตรงเห็นไหมเธอแสกผม
ไม่หัวไปหาน้องนั่นนี่
บ๊ายบายนะ
ไม่ตรง
หยอกหยอก
เธอแสกผมเบี้ยว
อีปัน
เวลาเธอพูดมันก็เลยเบี้ยวเบี้ยว
อีบ้า
โอ้
เออไปแล้ว แยกย้ายกินข้าวหิวบ๊ายบาย
ไปแล้วบ๊ายบาย
บายพี่บอยบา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 ยค่ะสวัสดีค่ะบ๊าย
เจอกัน
อ้าวไม่ลาพี่เหรอบ๊ายบาย
บาย
สวัสดีพี่ปั้นด้วย
บ๊ายบายค่ะพี่ปั้น
จุ๊บแก้มด้วยจุ๊บแก้มด้วย ไม่ใช่จุ๊บแก้มเออเออ
ขออนุญาตนะคะ พี่ปั้นมีเรื่องบอกให้สุดท้าย
บายบาย เออเออเออสุดท้ายหน่อย
อ่ะอ่ะ